กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ คราวนี้มาดูเกมเบาๆกันบ้างครับ เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาก็จัดเกมที่เล่นแบบชิลๆกันแล้วกันนะฮะ นี่เลยครับอ่า Madnessteer LIVE นะครับ Madnessteer LIVE นะครับ ก็ตามที่เห็นครับ เป็นการขับรถป่วนเมืองครับ ซึ่งอ่าคนขับนี่ก็เป็นเราเนี่ยแหละออกแนวกินๆนิดนึงนะฮะ ขับรถไปไลฟ์ไปนะฮะ ก็มีเรื่องของการป่วนเมืองกันเกิดขึ้น จะเป็นยังไงไปดูเลยกันแล้วกันอ่ามาถึงก็ให้ตั้งชื่อก่อนนะครับ ก็ตั้งเลยนะครับ Shorty ไม่รู้ซ้ำกับตัวเองหรือเปล่านะครับ อ่าก็เดี๋ยวไปเริ่มเล่นเลยนะครับ ready นะครับ แล้วก็เกม start เลย การสตาร์ทรถไปครับ ก็จะมีเรื่องของการบังคับซ้ายขวาเข้านี้เองครับ ก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา รถของเราก็จะ วิ่งไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ ใครที่เล่นพวกใช้โปรแกรมช่วยเล่น สามารถที่จะใส่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ เต็มที่ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัด นะครับ อย่างผมใช้ BlueStacks กับ Nox อย่างเงี้ย ผมก็ ใช้คีย์บงคีย์บอร์ดได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ามาดูอันนี้นะฮะ ก็เป็น skill ของอ่ารถนะครับ แต่ละคันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ สังเกตจะมีพวกตำรวจตำรวจด้วยนะฮะ เพราะนั้นก็อ่าเราเนี่ยจะต้องคอยหลบหลีกนะครับ ไปให้ได้ไกลที่สุด แล้วก็ความอันตรายของเราเนี่ย ระดับความเกรียนของเราเนี่ย ก็จะมีทั้งหมดสามรูปแบบด้วยกันนะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะฮะ นะแล้วก็ไปให้ได้ไกลที่สุดนะครับ ก็ดูการเล่นครับ ก็มีแค่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ก็มีแบบว่าชนต้นมงต้นไม้ได้นะครับ เห็นไหม สถานที่อย่าไปชนนะครับตำรวจก็ชนได้เห็นไหมเออมีของให้ชนชนได้คนก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราชนก็จะได้รับความอ่าอย่างที่บอกแหละ มันก็จะแตกต่างกันไป นะครับ แล้วแต่ว่าเราไปชนอะไรนั่นเองนะครับ นี่ เป็นไงเห็นไหม attention seeker ด้วยนะฮะ เป็นไงขับแบบเฉียวครับอุ้ยอุ้ยไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยโดนตำรวจขึ้นคร่อมแล้วครับ attention seeker นี่คือขับแบบหวาดเสียวนะฮะคือ คือใกล้ชนอะไรเงี้ยเออมันก็จะขึ้นนะครับค่าเมื่อกี้นี่มีคนด้วย เนี่ยชนคนปุ๊บค่า criminal ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราป่วนเมืองแล้วไงตอนนี้ จัดไปครับพวกตำรวจทำอะไรเราไม่ทันหรอกมีของให้เก็บไปนะเห็นไหมเพิ่มลงเพิ่มเลือดนะครับ อ่าแล้วก็ดูระดับครับตอนนี้เราสามดาวแล้วครับตำรวจก็ตามกันเยอะขึ้นครับโอ้ยมีกดไลค์ด้วยเอ้ยลื่นครับเมื่อกี้เป็นเหมือนกันน้ำมงน้ำมันเก็บของไม่ได้ครับโอ้น่าเสียดายเฮ้ยมันมีโยนระบงระเบิดกันด้วย อุ้ย ทำลายรถตำรวจไปแล้วครับตอนนี้ เอาเลือดหน่อยเอาเลือดหน่อย โอ้โหมันปาระเบิดแม่นว่ะ โอ้ยโดนป้อมตำรวจ เลือดเราจะหมดแล้วครับไม่รู้จะเกรียนไปได้อีกนานแค่ไหนนะฮะชนคนหน่อยดิชนคนหน่อยดิโอ้โหโดนรถไถโอ้โหดูโอ้ยมากันเยอะเกินนะ อุ้ย รถคว่ำไหมเนี่ยคว่ำไหมเนี่ยยังไปต่อได้ครับโอ้โหเรียบร้อยเลยรถพังแล้วครับ ก็เนี่ยแหละครับ ก็คือขับรถป่วนเมืองจริงๆนะครับ แล้วก็จะมีการประมงประเมินครับว่า อ่ามีคนมาดูเราเกียนในเมืองเนี่ยกี่คนนะครับ ยอดวิวนะครับ แล้วก็ได้ตังค์เท่าไหร่ แล้วก็มีคนกดไลค์เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการสรุปแล้วว่าเราขับรถหวาดเสียวแค่ไหนนู่นนั่นนี่ ก็คือตามที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นแหละ แล้วก็เนื่องจากเป็นเกมฟรีเนาะ สามารถดูโฆษณาได้นะครับ นะดูโฆษณาได้เพื่อรับรางวัลคูณสองนะครับ หรือกด next ก็ได้นะครับ โอเคนะฮะ นะรับรางวงรางวัลกันไปนะครับ ก็เห็นไหมก็เล่นชิวๆฮะ ไม่ได้เล่นอ่าวุ่นวายอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ เพราะเราเล่นมาเพื่อให้ได้ตรงให้ได้ตังมาก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอย หรือแม้กระทั่งการเปิดกระจับปองเห็นไหมมีนะครับ พวกนี้อยู่ด้านนี้นะครับ เป็นเรื่องของการซื้อของซื้อของนะครับ จัดเลยนะครับ ไปดู Caravan Shop ครับ อะไรเอ่ย โอเค อันนี้ก็คือเหมือนกับเอาแต้มยอดไลค์ของเราอะไปแลกได้นะครับเนี่ย เอาไงเดี๋ยว free purchase ก็แล้วกัน อันนี้เป็นการเปิดกาชาปองนะฮะ ฟรี สุ่มเลยครับว่าเราจะได้อะไรครับ จะได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ไหม หรือว่าได้เป็นยอดไลค์ อ่ะได้เป็นเฟอร์นิเจอร์ครับ โอเค อ่า นี่เป็นการเปิดกาชาปองนั่นเองนะครับ ก็เปิดได้อีกนะครับ ถ้าอยากจะเปิดอีกแต่ก็จะเริ่มเสียเงิน cash แล้วไง อันนี้น่าจะเป็น เป็นเงิน cash ละมั้ง ไม่ก็เงินสกุลในเกมอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค กลับไปที่ garage นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้เป็น mission นะครับ ด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็อันนี้เขาก็บอกครับว่าให้เราไปทำอะไร อันนี้ก็คือให้ไปชนต้นไม้ สิบห้า ครั้งนั่นเองนะครับ จะได้รับเงิน ยี่สิบ นะครับ ระหว่างนี้เราก็ดูได้ครับ อย่างเช่นมี Vehicle Shop ฟรีอยู่ กดเข้าไปดูครับ เป็นกาชาปองเห็นไหมครับ ก็กดฟรีไปกดเลยชึ่ง อันนี้มันก็จะมีโอกาสสุ่มครับ ว่าจะได้ของดีมากน้อยแค่ไหนตามนี้ครับ ได้สีเขียวมานะฮะ ตึงตึงตึงได้รถแฮมเบอร์เกอร์ครับผม มาดู status ของรถกันครับ ความเร็วนะฮะ handling คือการโค้งนั่นเอง acceleration คือการเร่งความเร็วนะครับ ควันเร่งนั่นแหละ นะครับ เร่งไปได้แรงไม่แรงขนาดไหนก็ตามนี้นะครับ อันนี้ก็คือเลือดนะครับ แล้วก็อาจจะมีโบนัสของอ่ารถด้วยว่ามันบวกอะไรนะครับ อันนี้คือ reaction increase สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคนะครับอ่ะนี่นะครับ ก็ตามนี้นะฮะ ก็ลองมาเปิดดูกันแล้วกันนะครับ ก็ปกติใช้ สองร้อย เงินนะฮะ ใช้ใช้สกุลเงินเรียกว่าอะไรไม่รู้ สองร้อย สองร้อย บาทกันแล้วกันนะ เออ กลับไปที่ garage มีสตูดิโอด้วยเห็นไหมครับ ก็คลิกเข้าไปที่สตูดิโอสามารถตกแต่งได้นะครับ สามารถตกแต่งสตูดิโอของเราได้ ตอนนี้เราได้ของมาใหม่ใช่ป่ะ อยู่ในฟาร์ม set house แล้วก็ได้นี้มาใช่ไหมครับ เออ เนี่ย กดดูนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เห็นไหมครับ อ่า ก็จะได้รับโบนัสเพิ่มเติมขึ้นด้วย ซึ่งอยู่ที่เฟอร์นิเจอร์อ่ะ เฟอร์นิเจอร์เราเนี่ย อ่า อัปเกรดเฟอร์นิเจอร์ได้ แล้วก็จะได้รับ status เพิ่มเติมนะครับ เพราะนั้นที่ผมบอกว่าเกมเล็กๆนี่ก็ดูเหมือนจะไม่เล็กแล้วใช่ไหมครับ ก็คือมีรายละเอียดปลีกย่อยอ่าที่น่าสนใจอยู่ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกระจับปองใช่ไหมมีนะครับ การตกแต่งสตูดิโอหรือแม้กระทั่งรถคันใหม่ อ่ารถคันใหม่นะครับ รถด้านล่างดูได้เลยนะครับ ตอนนี้เรามีรถอะไรอยู่บ้างเห็นไหมครับ ตึ้ม อ่าแต่ว่าล็อกไว้เต็มเลยอ้าวแล้วรถแฮมเบอร์เกอร์เราหายไปไหนอ่ะ อ่าลองกดที่ตรงนี้ดูนะครับ move to brand selection นะครับอ๋อมันแยกมันแยกเป็นแบรนด์กัน เนี่ยดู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 รถได้นะครับมันแยกเป็นแบรนด์กันนะครับอันนี้ผมได้แบรนด์ยัมมี่มานะครับก็คือได้รถแฮมเบอร์เกอร์นั่นเอง อ่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับส่วน rental shop อ่ะกดดูกันแล้วกันนะฮะ rental shop อันนี้โอ้โห เป็นการเช่านะครับดูรถแล้วแบบว่าสุดยอดมากครับแต่ว่าต้องใช้ยอดไลค์ตามที่กำหนดนะครับเช่าได้นะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวว่าผมใช้ รถแฮมเบอร์เกอร์แล้วกันไปป่วนกันต่อครับ ทีนี้ก่อนลงไปลุยเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะเช่น เรามียอดวิวนะครับถึงตามที่กำหนดเนี่ยจะได้รับของนะครับถ้าเกิดว่า สองหมื่น ยอดวิวนี่เราก็จะได้รถคันใหม่เลยทีเดียวเชียว อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ข้างบนนั่นก็คือจะเป็น ranking ว่าเราอันดับเท่าไหร่ของโลกใบนี้นะครับโอเคไปเล่นกันอีกสักด่านสองด่านกันแล้วกันนะครับมันไม่มีด่านดิมันไปเรื่อยๆของมันอ่ะ โอเคครับอันนี้คือ run over tree นะฮะก็คือให้ชนต้นไม้นะครับ สิบห้าต้นครับผมจะได้รับรางวัลพิเศษมาถึงตำรวจไล่เลยพี่ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ โอเคชนไปครับปุ้ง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 เห็นไหมครับ เฮ้จะว่าไปช้าเหมือนกันนะเอ้ยมีตังมีตังเก็บตังก่อนโอ้เก็บไม่ได้ โค้งครับโค้ง แล้วได้แล้วครับผม อะไรวะเนี่ยปืนเหรอ Trap Evade นะครับหลบกับดักนะครับเมื่อกี้ นี่ครับขับรถหวาดเสียวครับ โอ้ยโดนระเบิดระเบิดด้วยนะครับเก็บของหน่อยยอดไลค์ครับผมจัดมา เดี๋ยวเดี๋ยวภารกิจเราคือชนต้นไม้ไม่ใช่เหรอวะ เออไม่ดันทุลังแล้วเดี๋ยวโดนตำรวจเล่น อ๋อเอ้ย skill ของคันนี้คืออะไรวะลองดิอ๋อ เวลาโดนลุมนั่นเองครับสร้าง damage โอ้โดนล้อมแล้วโดนล้อมแล้วต้องใช้ skill เป็นไงล่ะตำรวจเป็นไง เนี่ยแหละครับเอาไว้หาเรื่องกับตำรวจโดยเฉพาะเลยครับผม มีระหว่างที่ไลฟ์อยู่ก็มีคนมีคนอ่าพิมพ์ message หาเราด้วยนะครับว่าเฮ้ยอยากเห็นชนนู่นชนนี่อะไรเงี้ยเนี่ยมันจะมี message ขึ้นคอยคอยบอกตลอดว่าผู้ชมเนี่ยต้องการให้เราไปทำอะไรนะครับเป็นไง เกรียนไหมอุ้ยมีโฆษณาด้วยโอ้โหโฆษณาอะไรวะเนี่ย แหมไม่รู้เป็นใครเหมือนกันนะครับปิดก่อนนะครับแหมเดี๋ยวเจอเจ้าตัวมาฟ้องนะครับ ก็นะเกมฟรีเป็นอย่างนี้แหละถ้าไม่อยากให้โฆษณาขึ้นก็คือปิดเน็ตนะครับเกมนี้คือไม่ต้องต่อเน็ตก็เล่นได้แต่ว่าเวลาจะซื้องงซื้อเงินหรืออะไรที่มันจะเป็นต้องใช้เน็ตเนี่ยมันก็จะต้องต่อนั่นเองนะครับเพราะนั้นก็ถ้าเกิดใครเบื่อโฆษณาก็ปิดไปก็ได้นะครับอ่ะโอเคอ่ะเล่นอีกสักด่านแล้วกันนะครับ มาถึงเก็บยอดไลค์ครับต้นไม้ด้วยเออชนหน่อยชนหน่อย มาถึงชนคนเลยครับ Lumberjack เออใจเย็นตำรวจใจเย็นเดี๋ยวพี่กด skill นะ เติมเลือดหน่อย อุ้ยเติมเลือดแล้วโดนขอบเลยครับนี่อ่ะปั่นปั่นปั่น อุ้ยเหยียบเหยียบระเบิดแม่ไม่เป็นไรครับมีฮิว ว้าเดฟเดฟเดฟ เอ้ย บังคับยากนะไม่ชน ไม่ชนต้นไม้เลย โอ้ย เฮ้ยรำคาญจริงๆจัดไปหน่วยสวัสด นี่นะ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  โอเคครับได้รับมีคน donate ให้ด้วยนะ <laughs> มีโดน donate ด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับขับรถไปไลฟ์ไปครับ เด็กๆห้ามเลียนแบบนะครับ เพราะว่าไม่รอดแน่นอนครับทำอะไรแบบนี้นี่อาจจะโดนวิสามัญได้เลยนะครับ โอเคครับก็ยังได้อยู่ครับตอนนี้ยังไลฟ์อยู่ คือสำหรับเกียนป่วนเมืองเลยจริงๆโอ้ยรถรถจะคว่ำรถจะคว่ำคว่ำเลยครับผมไปต่อได้ไหม โอ้ยโดนจับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนใกล้โดนจับแล้วนะครับพอดีหลบทันก่อนนะครับเหยียบระเบิดอีกแล้วเซ็ง ตอนนี้ criminal นี่ขั้นสี่ดาวแล้วนะครับมีเฮลิคอปเตอร์มาเลยครับผม โอ้โหมันปาอะไรมาวะโอ้โหโคตรแม่นเลยอ่ะ น่าจะเป็นจรวดครับผม เดี๋ยวดูคราวนี้ครับการประเมินได้มาห้าร้อยวิวกับสองร้อยไลค์นะฮะแม่ อ่ะก็เนี่ยแหละครับ ก็เกมนี้ก็จะมีเท่านี้นะครับก็คือเป็นเกรียนขับรถป่วนเมืองนะครับพร้อมกันไลฟ์ไปด้วยนะฮะก็ถือว่าคอนเซปต์นี้ทำออกมาได้โอเคนะสำหรับผมอะโอเคเลยนะฮะอ่ะเรามาดูอย่างสุดท้ายกันด้านซ้ายบนนะมันจะมี info รายละเอียดของตัวเราอ่าของ ไอ ดี เราว่ายังไงบ้างนะครับแล้วก็มีรางวงรางวัลใช่ไหมที่เราไปทำมาเมื่อกี้นะครับก็ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค quest ต่อไปล่ะ Crimeter ต้องห้าดาวเลยเหรอ อืมโอเคไม่เป็นไรก็ลองเล่นดูนะฮะ แล้วก็ option ครับก็จะมีเรื่องของการปรับกราฟิกเออผมก็ลืมปรับ high เลยไม่เป็นไรช่างมันก็แล้วกันนะฮะแค่กราฟิกนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของปรับภาษาลองปรับดูนะฮะตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยครับมีแค่ สามภาษาเท่านั้นนะครับ อังกฤษเกาหลีแล้วก็รัสเซียนะแค่นี้ นะโอเคก็สำหรับเกมนี้นะฮะก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับก็เอาเป็นขำๆนะเล่นให้ดูเพลินๆนะฮะก็ใครที่ทำคะแนนไปได้สูงนะฮะเกียนไปได้เยอะๆก็เอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ